สวัสดีครับวันนี้สานิต89พามาที่ วาวา HOUSE คาเฟ่บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี บ้านหลังนี้สวยและเคยเป็นบ้านที่ใช้เป็นโลเคชั่นถ่ายละคร หลายเรื่องเช่นคุณชายจุฑาเทพปัจจุบันเรื่องปดิวรดาบ้านวาวา HOUSE ได้เปิดบ้านใช้บ้านไม้ส่วนด้านหน้าทำเป็นร้านกาแฟหลังถัดเข้ามาเป็นบ้านไม้หลังเก่าสร้างลักษณะโบราณหลังคาปั้นหยาเหมือนบ้านสานิต89ที่นครศรีธรรมราชสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างสมัยเดียวกัน ใช้ทำห้องอาหาร ครัวอาหารมีที่ให้นั่งจำหน่ายกาแฟเครื่องดื่มขนมหวานแนวเบเกอรี่และสำหรับวันเสาร์อาทิตย์จะมีอาหารจำหน่ายด้วย อาหารง่ายๆเช่นขนมจีนน้ำยาหรือว่าขนมจีนซาวน้ำ ขอแนะนำว่าให้สั่งอาหารและเครื่องดื่มไว้ก่อน ระหว่างรอให้ไปเดินเล่นถ่ายภาพเล่นก่อนแล้วค่อยกลับมารับเครื่องดื่มนะ เพราะว่าช่วงนี้คนไปเยอะมากทำให้ต้องรอคิวนานหน่อยนะ มีที่ให้นั่งมากหลายโต๊ะ เราจึงไม่พลาดที่จะเข้าไปเก็บบรรยากาศของบ้านหลังนี้มาให้ได้ชมกันครับ